มาดูกิจกรรมยามดึกของน้องโฟร์ทกับพี่ๆกันค่ะ ทุกคน เมื่อน้องโฟร์ทงัดข้อกับพี่เจมส์ทุกคนลองเดากันสิคะ
เอาละเอาละเอาละ
ลง
ว่าใครจะชนะ
โห ไหวว่าเจมส์
โหไฮโซเทียน นี่คือวันตายของเจ้าแล้ว
หวัง
และคู่ต่อมาก็เป็นคู่ของพี่ปอนกับพี่ชี แล้วหูของพี่ปอนคือแดงมาก
เขาให้ดัดงัดข้อไม่ได้พากนารูโตะไม่บอล
โอ้ยบอล
แล้วไป
ขอขอขอเบ่งขอเบ่งทีขอเบ่งที
แล้วคือเอ็นดูพี่ปอนมากเลยทั้งมือทั้งหูของพี่เขาคือแดงมากเลย
หนึ่งสองสาม หมูแดง
หมูเด้ง
และคู่สุดท้ายก็คือพี่ชีกับน้องโฟร์ท
เฮ้ยพี่ซีออกแรงหน่อยดิพี่ชาย
เมื่อคนกล้าเจอคนแข็งกว่า
เวยโซเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้า
โอ้โหโฟนโฟนไม่แข็งเลยเนี่ย โอ้ย แข่งกับการแสดงก็ผมนี่แหละ
แขนเหรอ
อะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เอากันไม่ลงจริงว่ะ เฮ้ย โอ้โห
โอ
ไอ้โคตร้แถวอ่ะ
โอ้โหพี่ชี
ชิบหาย
คือสุดยอดมากน้องโฟร์ทงัด ข้อแพ้พี่ชีแล้ว พี่เจมส์ก็แชวน้องใหญ่เลยนะ